โดย คดีนี้มันมาจากการเอ่อ save นิวมอ save น้องนิวมอทอนะคะ เมื่อคืนวันนั้น แล้วก็มีตอนที่เดฟมารายงานตัว นะคะ เดฟมอทอเหมือนกันมารายงานตัว แล้วก็มีเหตุการณ์ธงแดงเกิดขึ้นนะคะ ก็ รายละเอียดคดีวันนี้จะมีประมาณสามหลักๆคือสามอย่างสามอย่าง ก็คือมีพรบ เอ่อควบคุมโรคนะคะ มีเอ่อพรบชุมนุมนะคะ ชุมนุมมั่วสุม แล้วก็บางคนเนี่ยจะมีธงแดง บางคนของวันเดฟมอทอเนี่ยจะมีธงแดง แล้วก็ ของบางคนเนี่ยถ้าเป็นของเซฟนิวเนี่ยจะเป็นคดีหมิ่นเจ้าพนักงานนะคะ จากการที่ไปเทอาหารหมา ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่หน้าสภ.คลองหลวงค่ะ
ก็ต้องขอ ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องมวลชนและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านที่ ให้ความสำให้ให้ความสนใจมาสังเกตการณ์การดำเนินคดีของเราในวันนี้ ที่เราต้องประกาศนัดหมายกันในวันนี้เพราะเราได้ยินข่าวเมื่อวานเพื่อนของเรา ที่ไปรายงานตัว ที่สถานีตำรวจนครบาลบางโพก็บอกว่า พันตำรวจเอกอรรถวิทย์สายสืบ มือปราบมือปราบม็อบเจ้าเจ้าเก่าเจ้าประจำนี่แหละครับ ก็ได้เปรยๆว่าจะมีการส่งตัวพวกเราไปฝากขังในวันนี้ และ ไม่เพียงเท่านั้นเช้านี้ ผู้กำกับสภ.คลองหลวงก็หลุดปากขึ้นมาเองว่าเดี๋ยวจะส่งตัวพวกผมไปฝากขัง ซึ่งโดยหลักกฎหมายแล้ว เราจะเดินเข้าเดินเท้าเข้าไปยังสภ.คลองหลวงและผมจะพาพี่น้องสื่อมวลชนทุกทุกสำนักเข้าไปกับผมด้วย แต่ก่อนอื่นแต่ก่อนอื่นเนื่องจากผมกับผมในฐานะเด็กธรรมศาสตร์ เรียนอยู่ธรรมศาสตร์รังสิตอยู่ในพื้นที่ของสภ.คลองหลวง เห็นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองหลวงทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนักศึกษาโดนจี้โดนปล้นโดนฉุดกระชากลากถูไม่เคยจับ จับได้แต่นักศึกษามาประท้วง ทำทำหน้าที่ได้ดีสมกับเป็นผู้พิทักษ์ทรราชเป็นอย่างยิ่ง วันนี้เราคณะราษฎรและแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมจึงขอแต่งจึงขอแต่งบทเพลง ให้กับท่านเป็นของขวัญในการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสุนัขรับใช้ที่ซื่อสัตย์ของศักดินา เพลงก็เพลง
เกลียดตำรวจของไทยเกลียดจังไรชิบหายมั่นคงตามที่โกงใช้เงินชาวบ้านนั้น จึงเจอยาเคก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงวันนั้น เข้าประจันทำร้ายปวงประชา เกลียดตำรวจของไทยเกลียดจังไรชิบหายมั่นคงตามที่โกงใช้เงินชาวบ้านนั้น ถึงเจอยาเคก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงวันพนันเข้าประจันทำร้ายปวงประชา พวกผิดกฎ
ไม่ต้องอ่านประกาศไม่มีใครฟัง ถึงฟังไปก็ไม่ได้ยินลำโพงมันเล็ก แค่ให้สื่อมวลชนเข้าไปก็พอค่ะ
เอาละครับเอ่อจะสอบถามทางทีมงานว่าอุปกรณ์เราพร้อมหรือยังอุปกรณ์ในทำกิจกรรมเราพร้อมหรือยัง